ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ใหญ่แน่นะวิ มันคืออะไร ทุเรียนหรือเปล่า กล้วยน้ำว้าหรือเปล่า เดี๋ยวต้องมาฟังกัน
เออ นั่นแหละ
ครับ
ก็อันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องมันเป็นวีรกรรม
อืม
ที่ไอหมามันไปสร้าง
ครับ อืม
อ่ะเออที่มันไปสร้างไว้ด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นก็คือว่าเริ่มเริ่มเริ่มรันกันแล้วความสัมพันธ์การรันสามคนผัวเมียมันเริ่มรันกันแล้วถูกป่ะ
อืม
คราวเนี้ยเราก็เริ่มรู้มากขึ้นด้วยความที่ไอ้หมามันก็รับราชการแต่ว่าบ้านมันก็มีกิจการนะแต่ด้วยความที่ว่าก็เหมือนในกลุ่มกลุ่มเพื่อนมันอ่ะเขาก็จะแบบว่าค่อนข้างที่จะเหมือนว่าเวลาไปแบบว่าตะเวนอย่างเงี้ยอ่าสายตรวจอย่างเงี้ยตรวจไปตรวจไหมอ่าเรื่องว่าเขาก็จะไปรู้จักกับว่าเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านนึงมันก็จะเจอแบบว่าเคยเป็นร้านกึ่งคาเฟ่
ครับ อา
ก็จะเจอเจ๊คนหนึ่งเขาก็จะแบบว่าเขาดูดีนะเขาดูดีแล้วก็ค่อนข้างที่แบบว่าจะดูแบบว่าสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงเขาจะเรียกเจวิก็คือคุยกันจนจนสนิทนั่นแหละเออแล้วก็แบบว่ามารู้อีกทีนึงก็คือเจ๊เขาก็แบบว่าเฮ้ยเขาปล่อยเงินกู้ด้วยแต่ก็จะแบบว่าถ้าเกิดว่าเป็นราชการอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าก็เหมือนว่าเลี้ยงเลี้ยงไว้อย่างเงี้ยก็จะคิดดอกไม่แพง
ครับ อืม อืม ครับ
เออก็แล้วแต่เออจะส่งอะไรยังไงไม่ไม่มีกำหนดส่งหมดอ่ะอ่ามึงอยากส่งตอนไหนก็ส่งตรงส่งอะไรก็ว่าไปคราวเนี้ยมันก็มีบ้างแหละด้วยความที่ว่าเจเวเขาเออเจวีเขาก็มีกินกินบ้างแหละแบบว่าเออแบบว่าขัดดอกไป
อืม อืม
คราวเนี้ยบอกว่าด้วยความที่ไอหมามันก็เหมือนโดนทับทามหลายรอบแล้วแล้วคราวนี้ไอหมามันก็เลยถามว่ามันก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ฟังก็บอกเอ้าอีชิบหายบอกว่ามึงก็หาบอกว่าเคลียร์ให้เขาดิบอกว่าบอกเนี่ยก็เหลือว่าคิดว่าอีกประมาณสองเดือนก็น่าจะหมดแต่ว่าคือว่าช่วงสองเดือนนี้จะเอาตัวรอดยังไงดีวะ
ครับ อืม
ด้วยความที่บอกว่าก็นั่งนั่งนั่งกันอยู่อย่างเงี้ยเออนั่งกินเบียร์กับไอหมาอยู่เนี่ยไอหมาก็บอกว่าเฮ้ยแม่แม่
ครับ อืม ๆ
มึงดูดิก็บอกว่าบอกไอเราก็ชะโงกมองแล้วคือว่าเห็นลายเด้งตอนแรกเข้าใจว่าไอ้ต่ายมันตาม
ครับ
ก็เลยว่าบอกเพราะว่าที่ทำงานหยกหยกอ่ะจะใกล้บ้านหมามากกว่าก็เลยว่าบอกไอ้ต่ายตามเหรอก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็บอกว่ามันก็เอาโทรศัพท์มาไอ้เราก็เปิดอ่ะเอาแล้วก็อ่านเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
อ๋อก็บอกบอกเอาไงอะหมาก็บอกมันก็บอกว่าบอกก็นิดนึงอ่ะมึงก็บอกอ่ะงั้นพรุ่งนี้ก็ไปก็เลยไปหาพี่วี
อา ๆ
อืมก็บอกว่าด้วยความที่ว่าหยกอ่ะตอนนี้คือเราทำเป็นพาร์ทไทม์หยกก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์อย่างที่บอกว่าคือคือเราตั้งใจที่จะจะเรียนฝึกอาชีพให้มันเรียบร้อยเราก็จะว่างแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ
อื ม ๆ ๆ ครับ
เราก็เลยว่าอ่ะโอเคเดี๋ยวทำงานเออเดี๋ยวเรียนอะไรเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมึงมารับกูนะแล้วก็ไปก็พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็คือวันวันเสาร์ด้วยความที่พอไปถึงเสร็จปุ๊บก็เจอแล้วบอกเออเจ๊เขาก็ดูเป็นคนใจดีเนาะก็นั่งคุยกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งไปอะไรไปเรื่อยเสร็จปุ๊บไอ้หมามันก็เปิดเรื่องเลยเพราะว่า
อืม
พี่วิ เนี่ย พี่เมธอ่ะเขาบอกว่าเขาก็ทำเครื่องดื่มเป็นนะ บอก
อืม
เออจ้างได้นะบอกว่าเออรายวงรายวันอะไรอย่างเงี้ยคือเขาเนี่ยเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาก็ว่างอยู่ก็บอกว่านางก็บอกว่าเหมือนมองมองแล้วแหละเออเขาก็แบบ อ่ะแล้วเมธทำอะไรได้มั่งก็บอกว่าผมทำได้ทุกอย่างแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไอ้พวกบาริสต้าผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่ก็พอทำลาเต้อาร์ตได้
อืม ครับ
เราก็บอกไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนางก็บอกว่าไหนลอง test ซิ test ซิไอ้เราก็เข้าไปทำทำให้ดูเสร็จปุ๊บ นางก็ เออทำเก่งนี่สวยนี่บอกเอ้ยสนไหมล่ะบอกว่าเดี๋ยวเจ๊จ้างเพราะเจ๊ก็มีเออมี plan อยู่แล้วอ่ะเจ๊อ่ะ
อืม
จะเปิดจะเปิดแถวนนท์แล้วก็บอกว่าหรอครับบอกเออมันถ้าเป็นเส้นรถไฟฟ้าผมก็ไม่มีปัญหาหรอกก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
ครับ อืม
เออเสร็จปุ๊บ ไอหมาก็บอกว่าเฮ้ยมึงเดี๋ยวกูไปนี่ก่อนนะ
เอ
อ่ะเริ่มทิ้งแล้วเสร็จปุ๊บนางก็เหมือน
อ ๆ ๆๆ
test test ต่อว่าเรายังทำเครื่องดื่มอะไรได้อีกโอ้ยเป็นไงหัวกินน้ำไปหมดว่าทำเลย
ครับ
ไอ้เราก็บอกว่าบอกอ่ะทำทำมานะว่าเฮ้ยรสชาติใช้ได้นี่หว่าบอกเราก็เลยว่าใจใจอ่ะก็เลยแลกไปบอกว่า
อืม
เนี่ยแก้วเนี้ย เดี๋ยวผมทำ mix ให้
อา
เดี๋ยวพี่ลอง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 ขึ้นเป็นเมนูเมนูประจำร้านได้เลย ก็ทำเสร็จปุ๊บนางว้าวเลยเพราะบอกว่าโอ้เมธ
อืม
ดูเหมือนเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยกินไม่ค่อยเที่ยวแต่ทำไมเฮ้ยทำไมเธอเก่งวะนางเขาเนี้ยมืออ่ะเริ่มเริ่มมาแล้วเริ่มมันจงมาจับจับไปแล้วบอกว่านางก็ค่อยๆจับโอ้
เออ ๆ อืม ๆ
เราเล่นเราเล่นเวทด้วยเหรอแล้วนางก็จับค่อยๆจับค่อยๆจับจับไปบอกโอ้ถ้าพี่จับขนาดเนี้ยครับพี่วิ
อุ๊ย เออ
ผมเยอะแล้วนะ
<chuckles> ยก
นางก็อึ้งไปสักพักหนึ่ง
เออ
เมธแต่
อืม
พี่ก็มีแฟนแล้วนะแต่ว่าพี่ก็ไม่ได้อะไรกับแฟนคราวนี้นางเริ่มพลังพลูอีนี่นั่งกลางใจเลย
<laughs>
มึงเปิดแง้มาขนาดนี้กูนั่งกลางใจมึงเลยแล้วมันยังไงอะพี่อ่านนั่งกินสักนิดหนึ่งนางก็เริ่มพลั่งพลูมาแล้วบอกว่าอ๋อแฟนพี่มันก็เป็นอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยจะนี่เราก็เลยแอบกัดไปว่า
อืมๆ อืม
โอ้พี่แล้วพี่ไม่กินเล็กกินน้อยมั้งเหรอโอ้โหพี่ก็ไม่ใช่ว่าพี่ไม่สวยนะพี่ก็ยังนี่อยู่นะผมเห็นผมยังอันนี้อยู่อีนี่ก็ยอดไป
เออ ๆ เออ
นางก็เริ่มเขินแบบเริ่มเริ่มบิดแล้วอีนี่ก็เลยเอาตีนนะตะกิดเขี่ยไปหนึ่งที
ใคร ใคร เขา ใคร ใครเขี่ย
โยกนี่แหละเขี่ยไปเสร็จปุ๊บแล้วนางก็บอกว่าเหมือนสะดุ้งนิดนึงแล้วนางก็เริ่มมอง
เหรอ? อุ๊ย
มองไปมองมาเสร็จปุ๊บคราวนี้นางเริ่มเขี่ยเอง
อุ๊ย
แล้วเราก็บอกว่าบอก
อุ๊ย มีตอบ
พี่แล้วพี่อยู่ที่นี่คนเดียวเหรอ
อืม ๆ
นางก็บอกว่าเหมือนดูนาฬิกานะว่าอุ้ยแฟนพี่จะกลับมาก็ประมาณสี่โมงห้าโมงแหละแต่ตอนนั้นมันบ่ายสองแล้วไง
ไม่นะ อืม
เออแล้วเราก็บอก อ๋อเดี๋ยวพี่อยู่กับใครอะบอกว่าบอกอ่ะเดี๋ยวคนงานบอกก็นี่แหละบอกว่าไม่งั้นไม่งั้นไอ้ไอ้ตั้มอ่ะ
เออ
มันจะแนะนำหยกให้มาที่นี่หรอก็บอกว่าบอกเออเผื่อเผื่อหยกมาช่วยงานพี่ได้
อืมอืม ครับ
อ๋องั้นพี่ก็อยู่คนเดียวเหรอพี่พี่ก็พี่ก็เฝ้าร้านคนเดียวเหรอ
เออ
เราก็เลยบอกไปว่าแต่ผมอ่ะถ้าเกิดว่ามันเดินทางอย่างเงี้ยบางทีมันก็เดินทางเหนื่อยนะถ้าเกิดว่ามันมีที่พักให้พนักงานอ่ะผมก็ว่ามันก็น่าสนนะลองขึ้นไปดูห้องไหมล่ะ
อืม ครับ อืม นั่น เออ มันจะดีเหรอ
ดี
อืม
ทีนี้ก็บอกว่าอ่ะก็ก็นางก็พาพาทัวร์อะไรเราก็ดูดูเสร็จปุ๊บนางก็
ครับ
อ่ะเริ่มโอ้พี่เตียงมันนุ่มเนาะนางก็เริ่มนั่งใกล้ๆเสร็จปุ๊บอ่ะอีนี่ก็เริ่มเปิดก่อนเลย
อืม เออ
รีบจิบรีบจบงานให้หมามัน
ครับ
เออด้วยความที่แบบว่าไล่ไล่ไล่ไปเสร็จปุ๊บ
อา ๆ
จบไปแล้วหนึ่งเกม
โอ้โฮ น่าสงสารจังเลยอะ อืม
สงสารหยกใช่ไหม
อืม ส สงสารเจ๊ <chuckles>
จบไปแล้วหนึ่งเกม
เออ
ไอเราก็เตรียมที่ว่าจะไปล้างตัว
เออ
นางก็จับมือต่อเสร็จปุ๊บ
ว่า
ทำหน้ากระเส่าต่อ พี่พี่ยังไม่อิ่มใช่ป่ะอ่ะได้เดี๋ยวผมต่อ
โอ้โฮโอ้โฮ ตายแล้ว
ในจังหวะในจังหวะนั้นอ่ะมันคือเข้าประมาณบ่ายสามแล้ว
อืม
สักแป๊บหนึ่งว่ากำลังนี้แหละกำลังแบบหืมป๊อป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  กำลังจะเสยละ
อืม
อยู่ๆเสียงโทรศัพท์มันเข้า
โทรศัพท์ใคร?
โทรศัพท์ของวิเข้า
เออ
ไอ้เราก็ชะเง้อมองด้วยคือพี่เข้าใจป่ะคือเขาปิดเสียงอะใช่แต่มันสั่นแล้วคือมันอยู่ตรงหัวเตียง
เออ
แล้วมันก็คืดคืดคืดไอ้เรากำลังมาสโตกอยู่อะ
เออ
แล้วอีเนี้ยขาดคือคือเสียสมาธิไม่ได้พอเสียสมาธิเสร็จปุ๊บชิบหายกูสมาธิหลุดกูต้องประคองแล้วต้องค่อยๆเนิบแล้วค่อยๆประคองไปก่อน
เออ ๆ เดี๋ยวหลุดโค้ง เดี๋ยวหลุดโค้ง
แล้ว เออแล้วมือก็ต้องคือกูป่ายเลยด้วยความคว้ามาเสร็จปุ๊บจะกดปิดเสียงเพื่อไปกดรับสาย
เออ อ้าว ฉิบหายสิ อย่างเงี้ย
วิรับ เออ อะไร
เออ
ยังไงไอ้เราก็ค่อยๆเนิบของเราไปวิก็เออเออค่อยๆข้างไปทำละ
แล้วทำไมไม่หยุดก่อนวะ <laughs>
หยุดไม่ได้ถ้าหยุดแล้วมันอ่อนเลยไม่ได้ไม่ได้ คือเรารู้ตัวเขาอยู่แล้วก็บอกกูก็ต้องเนิบไปวิก็ค่อยๆแบบนี่ไปเออเออก็บอกทำอะไรอยู่เนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าไปเอาของแล้วจะไปกินต่อเลยทีนี้ก็
โอ้โฮเฮ้ย เออ เออ
เออก็เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเข้ามาก็ได้
ใคร ใคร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 โทรมา
ทำอะไรอยู่เนี่ย ผัว
พวก คือ อา
วีก็บอกเดี๋ยวค่อยเข้ามาก็ได้ไอ้เราก็บอกว่าอุ้ยพอเริ่มมันของเราพอเริ่มเริ่มแบบว่าเลี้ยงแล้วมันเตโตโตเหมือนเดิมแล้วทีนี้ก็ค่อยๆสโตกแล้วค่อยๆซอยแล้ว
เออ อืม เออๆ
อีนางก็อืมอืมอืมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะกำลังคุยงานอยู่ แล้วเราเราก็คว้ามาเสร็จปุ๊บพี่ปิดเสียงตรงไหนปิดสั่นตรงไหนบอกว่ากดกดแบบคือไซเลนเงียบไปเลยอ่ะแล้วก็โยนเสร็จปุ๊บคราวนี้ก็ตัดปั๊บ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 พอจะเสร็จอีกหนึ่งทีปุ๊บ
อืม โอ้โฮ
กำลังจะบอกว่ากำลังจะกำลังจะงัดไม้ตายแล้ว
ไม่ เออ
แม่แม่แม่อย่าพึ่งแม่แม่อย่าพึ่ง
ทำไมอะ?
พี่กลัวพี่ไม่เจอแม่อีก
โอ้โฮ
แม่ถ่ายพี่แม่ถ่ายพี่สักคลิปนึงได้ไหม
ฮะ
เออ
ถ่ายคลิปเหรอ?
ก็คือนางต้องการที่แบบว่าเอาแบบว่าไม่เห็นหน้านะเมธเอาแค่ว่าครึ่งตัวเขาบอก แล้วยังไงวะเดี๋ยวโทรศัพท์ของเขาก็ยังดังอยู่อ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เอาสุดท้ายกู ต้องบอกพี่ก็คือบอกว่าคือคือเราจะนี่แล้วแล้วมันก็ต้องบอกว่ากลับมาบอกเฮียกูโดนกระชากฟิลอีกรอบหนึ่งแล้วนะ แล้วด้วยความที่เรายกขาอยู่
อืม
นางก็เหมือนกระเซ้ารอแล้วอ่ะ เออ
โอ้โฮ
เออเดี๋ยวมันจะจบเนาะอ่ะกูถ่ายก็ได้ก็บอกว่านี่เสร็จปุ๊บแล้วเธอเข้าใจไหมว่าคือมันก็ไม่ช่วยอะไรเราเลยด้วยความที่มือหนึ่งกูถือโทรศัพท์
เออ เล่นเองแสดงเอง
อีกมือหนึ่งกูก็คือคล้องขามึงอยู่อีกมือหนึ่งกูก็คล้องที่กูจะตั้งวงองศายังไงวะ
เออ ครับ
จนเราต้องบอกว่าคือกระตุกอ่ะนางก็กระเสาแล้วเสร็จปุ๊บก็บอกว่าบอกมึงอ่ะต้องช่วยกูยกขาตัวเองแล้วล่ะ
อื้อฮือ
ก็เลยบอกว่าสโตกไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บจน ไม่คือนางก็ร้องลั่นอ่ะ <laughs> ก็ลั่นอ่ะแล้วบอกพอเสร็จปุ๊บเราเราด้วยความที่พอดูนาฬิกา
อือ ๆๆ
ก็ เสร็จไม่ยังไม่พูดหาอะไรพวกอีนี่ไม่อาบน้องอาบน้ำแล้วกระดาษบงกระดาษเปียกพอปั่นเช็ดเช็ดรีบใส่เสื้อผ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เออ
เราได้ยินเสียงไอ้กระดิ่งข้างล่างแล้วแหละแต่นางไม่รู้นางจะได้ยินหรือเปล่าคือมันเป็นเสียงของคนเข้าร้านแล้วอะ
โอ้โฮ เออ
ไอ้เราก็รีบใส่ใส่ใส่แล้วรีบลงมานางก็บอกว่าอ่ะค่อยๆลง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 แล้วคราวนี้ด้วยความที่ลงมาพี่เข้าใจเปล่าว่าว่าไอ้บ้านบ้านทาวน์เฮาส์อะ
อืม ครับ
แล้วมันเป็นสองหลังติดแล้วก็คือว่าทำเป็นร้านอะ
อืม
ด้วยความพอเราลงมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีม่านกั้น เราเดินลงมาจากอีบันไดเสร็จปุ๊บมันใกล้กับอีตรงผนังผนังไอ้ฝั่งนี้พอดี พอลงมาเสร็จจังหวะที่นางก็บอกว่าเดี๋ยวพี่จะเจอเมธอีกเมื่อไหร่ก็บอกว่าเดี๋ยวแลกคอนแทคก็ได้พี่อะไรอย่างนี้เสร็จปุ๊บแต่เราก็พูดแบบว่าไม่ได้เสียงดังหรอกแต่คือเราเราเรารับรู้ว่าคือเราได้ยินเสียงกระดิ่งนะหน้าบ้าน
โอ้โฮ อืม
จังหวะที่เรากำลังแง้มมามันมีมือหนึ่งอ่ะมันแง้มปาดเข้ามาต่ออีกทีหนึ่งเว้ย
เออ มือใครอะ?
พี่หยกก็เลยค้างสักพักหนึ่งวิตกใจ พี่ก็บอกว่าอีนี่ก็มองหน้าปุ๊บในใจหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกมันเป็นผู้ชายคนหนึ่งอะ
เออ
ตัวสูงก็หยงหน่อยแล้วมองหน้าหยกอะแล้วเหมือนตกใจอะค้างๆอะแล้วคือว่าแบบเรียกผมแป้เลยนะ
เออ อืม
เออ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกหนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบก
อืม
อีนี่สิบนิ้วพนมก้มกราบพี่วีครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับเดี๋ยวผมรีบไปทำงานก่อนนะครับจับไหล่เขาด้วย
ใครอะ?
ผมไปก่อนนะครับพี่ผมไปก่อนนะครับพี่อีนี่ก็รีบเดินออกมาเสร็จปุ๊บรีบโทรหาหมามึงรีบมาล้มกูเลยอีหมามันรออยู่แถวปากซอยอยู่แล้วมันบื้นมาเสร็จปุ๊บพออีนี่มาเสร็จปุ๊บกูก็โดดขึ้นได้พอบิดไปได้สักครึ่งซอยอีหมาก็ด้วยความเป็นคนดี
อืม
ขยับไอ้ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้กระจกข้าง
อืม
ที่ผู้ชายคนนั้นวิ่งตาม
เออ ชิบหายแล้ว อ้าว
มารู้อีกทีหนึ่งอ่ะคือผัวเขา
เฮ้ย แล้วไงอะ
ก็ไม่แล้วไงอ่ะก็คือบิดบิดบิดไม่เหลียวหลังอ่ะแล้วหลังจากนั้นอ่ะตั้งแต่วันนั้นมาจนถึงวันเนี้ย วิยังทักหาไม่ทักหาหมาเลยนะทักหาหยก
เหรอ
ไม่ แบบว่าคือแบบว่าเนี่ยถ้าถ้าหยกยังไม่มีงานประจำอ่ะพี่พอช่วยได้นะถ้า
แล้ว เออ
ประมาณเท่าไหร่อ่ะสามหมื่นหยกไหวไหมเออพออยู่ได้ใช่ไหมถ้าสามหมื่นเดี๋ยวบอกว่ามันช่วยพี่ขายของอีนี้ก็ได้แต่อ่านไว้เดี๋ยวถ้าผมว่างเดี๋ยวผมติดต่อนะครับ
อืม ๆ โอ๊ย แล้ว คือ คือ คือผัวเขารู้เหรอ?
ผัวเขาก็คงรู้แหละคือเข้าใจไหมคือเหมือนเหมือนนางก็คือคือโหก็นางเล่นแบบว่า ก็เป็นคนถือเงินน่ะเป็นคนบริหารเงินน่ะก็คือด้วยความที่ว่าอาจจะแบบว่าผัวก็คงต้องใช้เงินเมียหรือเปล่าก็คงไม่กล้าพูดเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
อืม
อืม พูดไม่ได้คือไม่เข้าใครไม่ออก
แล้ว แล้ว แล้วเจ๊วิอะ เขา พี่ขอถามอายุอีกทีประมาณเท่าไร? ประมาณ
ก็เกือบห้าสิบ
อืม อือ ๆ ๆ
เฮ้ยแต่กระดังงาลวนไฟจริงอันนี้กระดังงาลวนไฟจริง
แต่ แต่ แต่นางคือแบบ แบบไม่ได้ปล่อยตัวโทรมตัวแก่ใช่ไหม?
ไม่ไม่ไม่เลยไม่เลยไม่เลย
อ๋อ เออ
เออ
โอ๊ย อ้าว แล้ว แล้วส่วนสามีกับผัวที่เข้ามาเนี่ย คือเขาดูอายุประมาณไล่เลี่ยกัน หรือว่าอ่อนกว่า
ก็ห้าสิบกว่าเออก็คือแก่กว่าดูแก่กว่านั่นแหละแต่ก็คือว่าก็ยังดูไม่ได้ว่าดูปล่อยตัวอะไรมากเออ
อ๋อ เท่าๆกัน เออ ๆ ๆ อื ม ๆ ๆ ๆ โอ้โฮ แปลว่าก็นะ
แต่ดูแบบว่าดูเป็นคนเรียบร้อยอ่ะ
ดูลักษณะไอ้เจ๊วินี่น่าจะขาดของมานานอะ เนาะ
ก็ไม่รู้อ่ะเราก็พูดไม่ได้อ่ะ
โอ้ แล้วหยกไปทำอย่างงั้นน่ะ ตายเลย ไปทรมานคนแก่เขาน่ะ
ก็โอ้โหจิกแบบว่าโอ้โหจิกซะบอกว่า
เออ เออ
<laughs> เตียงแทบขาด
ตายแล้ว ทุกวันนี้เขาคงทรมานแล้วน่ะ เออ
ก็ก็ถามว่าเวลาเปิดไลน์บอกว่าคือคือไลน์คือคือเราก็ไม่ได้ตอบบางทีก็คือข้อความจะค้างอยู่อาจจะเปิดจะเปิดดูสักประมาณอาทิตย์ละครั้ง ก็จะตอบทีนางพอเราเปิดอ่านเสร็จปุ๊บนางจะทักเข้ามาทันทีโหกว่าจะอ่านของพี่
อืม โอ๊ย แล้วดีนะ เวลา คือผม ผมมองเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่อันตรายเหมือนกันนะ สำหรับ สำหรับ สำหรับคนที่ เอ่อ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ ทั้ง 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 สอง ฝ่ายอะนะ ต้องบอก ต้องบอกงี้ บางท
อืมี
บางทีถ้า ไม่รู้ผมก็ไม่อยากจะแนะนำอะ บางทีแบบมันห้ามใจไม่ ไม่อยู่ บางทีมันก็ต้อง
มัน มันก็ไม่ดีหรอกแต่คือว่าอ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 ย่างของเราเราก็พูดง่ายๆพูดตรงๆว่า
เออ
ไอหมามันก็ไม่อยากจะบอกว่าคือเคสไอหมามันไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้วมันก็ไม่อยากจะบอกว่า
แปลว่าไอ้หมาก็โดนเหมือนกันเหรอ?
คือมันโดนแบบว่าโดนเชื้อเชิญมาหลายรอบแล้วแต่นางก็คือว่าไม่คือพยายามเลี่ยงคือเวลาไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีเพื่อนมันไปคือคือก็เป็นคู่ขาของเจวีเขาอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เออ อ๋อ
เออนั่นแหละเราก็บอกว่าเออเดี๋ยวกูรับจบเองคือไม่ใช่เคสเนี้ยจะบอกว่าเคสนี้มันไม่เคยไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นกับโยกตอนสมัยบอกว่าเฮ้ย
อืม
ช่วงรุ่นๆอ่ะเราเราเราก็เคยเจอเคสแบบนี้เหมือนกันแบบไปเที่ยวอย่างเงี้ยแล้วคือแฟนเราไปรับถูกปะ
อืมๆ
แล้วพอว่าเสร็จปุ๊บ
อืมๆ
เฮ้ยยังไงอะเฮียก็บอกว่าบอกเออเดี๋ยวกูรับจบเองอย่างเงี้ย
อืม คือเรื่องนี้นะ ผมมองข้ามช็อตไปได้เยอะมากมายเพื่อนๆมองว่าอันดับแรกก่อนสมมุติว่าเราคิดถึงในด้านที่ไม่ดีก่อนสมมติเรามองว่าจังหวะนั้นเวลามันไม่ได้อะเวลามันยืดไป
โอ้โหความบรรลัยเกิดเลยนะเขาขึ้นมาพอดีอ่ะ
แล้วเออแล้ว เออแล้ว
พัง
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคือมัน
อีหยกก็คงแบบว่าลงข่าวนั้นหนึ่งอะตาย
เออไม่ไม่รู้มันอันนี้คืออันนี้อันนี้คืออันตรายน่ากลัวน่ากลัวนะเพราะว่าผู้ชายอย่างที่เราที่เรารู้กันบางทีเขาตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยบางทีเขาไม่ได้คิดว่ามันห่วงหรือว่ารักเลยนะเราเราก็รักผู้หญิงนะแต่วันหนึ่งถ้ามีใครเข้ามามาลูบคมหรือว่ามาทำอะไรแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกหึงหึงหวงไม่ได้เลยเออ
เออมันมันไม่ได้หรอกมันอืม
เอออันเนี้ยมันศักดิ์ศรีอะศักดิ์ศรีอะนะครับ
อืม
แต่ที่พี่มองข้ามช็อตไปอีกแบบหนึ่งนั่นก็คือสมมุติว่าสมมุติเรื่องเนี้ยเก็บงำเอาไว้แล้วทางผู้ชายไม่รู้ทางสามีเขาไม่รู้แล้วผู้หญิงเจวี่เนี่ยเขาเขารู้แล้วว่าหยกเป็นแบบหืมคือคือคืออาจจะติดใจหรืออะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเขาคุยกับสามี
อืม พี่พอเถอะ
<laughs> เขาคุยกับสามีแล้วมันกลายเป็นหนังรอบสองครับนั่นก็คือหมากับหมีหมากับอะไรนะหมากับหมีป่ะ
หมากับกระต่ายหมีหมากระต่าย
เออ เออเออเนี่ยถ้าเป็นอีกรอบนึงหยกจะทำยังไงอ่ะ
ไม่เอาวันนี้ก็ไม่เอาไม่ไม่แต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 ่คือเรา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 มองรูปการแล้วแหละว่าเออคือคือพี่วิแกคือน่าจะ control ผัวอยู่แล้ว
อืม
เออคือเราไม่รู้ว่าภายในครอบครัวเขาคุยกันอะไรยังไง
เขาไม่มีเขาไม่มีลูกเราไม่รู้ใช่ไหม
อันนี้ไม่รู้ไม่ไม่ไม่อยากถามอะไรขนาดนั้นเออ
อืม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  เออเออ
นั่นแหละแต่คือว่ายอมรับว่าเออนางเป็นคนที่ดูแลตัวเอง
อืมอืม
อันเนี้ย confirm ได้
อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งถ้ามองในในในเขาเรียกว่าโลกสวยนะในโลกสวยมองโลกสวยนี่คือว่าถือว่าเป็นการช่วยผู้หญิงคนหนึ่งให้แบบเออมีมีมีเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวามีอะไรที่มันนะ
อืม พี่เป้ พี่เป้มึงไม่ใช่คนดี
<laughs> เฮ้ยจริงๆบางบางบางทีอ่ะบางทีอ่ะกับการเขาบอกว่าการมีเพศสัมพันธ์นะการมีเพศมีอะไรแบบเนี้ยบางทีมันช่วย
มัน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 ทำให้มันช่วยให้สุขภาพมันดีขึ้นจริงๆเออ
เออ ใช่มันมันกระชุ่มกระชวยมันมีความความเขาเรียกว่าอะไรผมก็พูดไม่ถูกนะภาษาของเขา
มันจะบอกว่าปล่อยโดปามีนออกมาร่างกายมีการหลั่งพวกสารอะไรพวกนี้หลั่งสารแห่งความสุขมันไม่ใช่แค่แบบว่าเอ่ออะดรีนาลีนหรือว่าเอนโดรฟินมันมีทั้งโดปามีนอะไรต่างๆมันช่วยให้แบบว่าเขาเรียกภาวะผิวพรรณอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้น
เออนั่นแหละ ความเครียด ต่างๆอืม เออมันสูบฉีดมันสูบฉีดเออเออนั่นแหละ
เออ นั่นแหละโดยเฉพาะผู้หญิงอ่ะมันจะเห็นได้ง่ายๆเลยถ้าผู้หญิงไม่เสร็จแล้วมันไม่มีมันมันไม่เสร็จคือผู้หญิงบางคนไม่รู้จักคำว่าเสร็จ
นะ อืมอืม ถูก ใช่ถูกต้อง
ถูกป่ะ เออแล้วคือเชื่อไหมว่ามันมีอาการค้างแต่ผู้หญิงไม่รู้ว่านั่นคืออาการค้าง
ใช่
สิ่งที่มันจะกระทบคืออะไรผิวพรรณมันเริ่มเสื่อมโทรมหน้าเนื้อโทรม
อืม ๆ
ทำไมถึงเขาถึงบอกว่าเฮ้ยผู้หญิงสมัยก่อนแม่งบอกว่าทำไมมีผัวมีลูกแล้วแม่งโทรมทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้ปล่อยตัวแต่ตัวเองไม่เคยรู้เลยว่าเฮ้ยตัวเองไม่เคยเสร็จในเรื่องนี้
สุดจุดยอดอืม
แล้วมันมีอาการตกค้างคือมันมันทำให้ภาวะของฮอร์โมนอะไรต่างๆมันตกมันดึงไปหมดเออ
อืม ๆ
แหละ
อืม เอาจริง ๆนะเพื่อน
อืม
ๆ มันนี่คือฟังให้เป็นมีสาระนะ แต่
อืม
อะไรที่มัน ที่มันไม่ ไม่ถูกไม่ควรก็ เราก็แยกแยะเอาก็แล้วกันนะครับ
ใช่เออหยกก็ไม่ได้อยากจะบอกว่าเฮ้ยหยกทำถูกแต่ว่าในสิ่งที่ทำอ่ะทุกคนทุกคนมันมีปัญหาในครอบครัวเหมือนกันหมดอยู่ที่ว่าจะพูดหรือไม่พูดจะเอามาพูดหรือไม่พูดแต่ของหยกหยกเลือกอันเนี้ยเพราะเรารู้ว่ามันมันเบี่ยงมันเบี่ยงองศาง่ายกว่าเดี๋ยวมาลงที่กูเนี่ย
เออ อืม ครับ ใช่ อืมๆ
มาลงที่เราเนี่ยเดี๋ยวคือเราเราบอกแล้วว่าเราเป็นตัวฟรีตัวแถมถ้ามันจะจบมันก็จบที่กูเนี่ย
อืม
มันง่ายกว่าอืม
แล้วก็อีกอย่างคือเจวิเนี่ยนะมันเจอเขาเรียกว่ามาเจอเขาเรียกว่ามันมันมันเป็นเชื้อไฟอย่างดีอะเอาง่ายๆคือกูไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากแค่แค่มองเกมมองตาสายตา
นั่นแหละ อ่า
เขาจะรู้แล้วว่ารู้ว่ามันต้องการอะไรเออไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะนะของแบบเนี้ยนะครับเออ
อ่า ใช่นั่นแหละ
สตีนเออเอาเอานิ้วสะกิดก็รู้แล้วว่าเออมันต้องการต้องการอะไรไอ้เจวินี่ก็อืม
รู้ว่าตั้งรู้รู้ว่าแตะตรงไหนรู้ว่าจะต้องว่าเอื้อมมือไปตรงไหนตรงจุดไหนที่ว่าของเราบอกว่ามีกลิ่นระเหยออกมาให้
อืม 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 โอ้
ให้ฟีโรโมนของเรามันออกเงี้ยให้มันใกล้กับตัวเขาที่สุดให้มันบอกว่าให้มันเคืมีมันตรงอ่ะอ่ะคุณถ้าเกิดว่าคุณลองเรียนเรื่องจิตวิทยาหรือจิตวิทยาร่างกายอย่างเงี้ยการใช้ภาษากายอย่างเงี้ยเขาจะมีจุดการสัมผัสนะ
อืมอืม อื้อฮ อ อืม อืม ครับ ถ้า อืมอืมใช่
แล้วเราจะรู้เลยว่าเคมีเราตรงกับคู่คนนี้ไหมถ้ามันไม่ตรงคงหยกเป็นคนแปลกหยกกล้าพูดอย่างหนึ่งคือถ้าเคมีหยกไม่ตรงอ่ะหยกไม่แข็ง
อืม
หยกกล้าพูดแบบนี้ถ้าเคมีไม่ตรงให้บิ้วไงกูก็ไม่แข็งแต่ถ้าเกิดว่าเคมีมันตรงปุ๊บเดียวอ่ะอีนี่คือจะขนลุกว่า
อืม อืม
อีเนี่ยมึงโดนกูแน่กูแดกแน่
<chuckles> เออใช่ใช่
เออนั่นแหละ
นะครับเออก็ไม่ใช่เฉพาะแค่แค่มนุษย์นะจะบอกให้มันเกี่ยวกับเรื่องสัตว์ด้วยนะกับการผสมพันธุ์ต่างๆนะครับไม่เห็นไหมเพื่อนๆเคยสังเกตป่ะว่าวัวพ่อพันธุ์
เออ อืม ใช่ อืม
พ่อพันธุ์เนี่ยเขาจะมีแค่ตัวเดียว
ใช่
เออแต่แต่ว่าลูกเมียเขาเมีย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 เขาเนี่ยจะมีเพียบเลย
เยอะเออ
เออนะครับแล้วก็มันจะทำให้เอ่อตัวตัวผู้เนี่ยกระชุ่มกระชวยอยู่ตลอดเวลา
อ่ะ ก็ ก็ไหนๆพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วอ่ะเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องฟีโรโมนเรื่องอะไรอย่างนี้
อืมอืม ครับ
แนะนำ
อืม
การสร้างฟีโรโมนง่ายๆคุณไม่ต้องไปหาน้ำหอมฟีโรโมนอะไรมากมายนะเพราะบางทีบางคนไม่ได้รู้สึกว่าฟีโรโมนมันน้ำหอมที่สังเคราะห์ขึ้นแล้วมันไม่เข้ากับตัวเอง
ใช่ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงอ่ะอันนี้คือแนะนำหรือว่าคือคุณใช้น้ำหอมอยู่แล้วแล้วเป็นลักษณะของยูนิเซ็กหยกพูดเป็นกลางๆมันจะมีสองกลิ่นที่ผสมกันแล้วหยกบอกเลยผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ได้
อืม ครับ อืม
แล้วสามารถเป็นน้ำมันพรายอ่อนๆได้เลย
โอ้ยเออ อืม
จด
ครับ
หนึ่งสองสามจดนะครับ
เออ เอา ๆ ใครสนใจจดนะ
อามานี่อามานี่สี สีแดง
อืม อืม
original เลยตัวตัวนี้เลยสองพันยี่สิบอ่าอามานี่สี หรืออามานี่ Passion ก็ได้หนึ่งตัว
อืม
ตัวที่สองคือ Narciso สีชมพู
อืม
สองตัวนี้ฉีดตัวสีลงก่อนแล้ว Narciso ลงตาม
อืม
อัตราสองต่อหนึ่งปั๊มคือสีสองแล้วก็ Narciso หนึ่ง
อืม
บอกเลยว่ามันอยู่ทั้งวันมันอยู่จนแบบ คือมันยังขนาดเหงื่อออกอาบน้องอาบน้ำแล้วมันยังติดอยู่แล้วบอกเลยว่า ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายดมหรือเพศไหนดมบอกเลยคือเคลิ้มหมด
อืมอืมอืม
อยากจะซุกเลยอ่ะ
โอ้ อ้าว
อืม
ก็ใครนะ อยากจะเพิ่ม
อันนี้คือแนะนำแนะนำ
อืมอืม นะแต่
อืม
แต่ แต่ แต่ผมเชื่อว่า แต่ผมเชื่อว่า ก่อนที่จะมาถึงเรื่องน้ำหอมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆในการช่วยนะ ผม ผมมอง ผมมองว่าอันดับแรกเลยมันต้อง spark ก่อน เห็นหน้าเห็นตา มัน มันใช่ก่อน เอ้ย ปิ๊งขึ้นมาก่อน
ใช่
อันดับแรก มัน มัน มันใช่ก่อน เดี๋ยวเรื่องอย่างอื่นค่อยว่ากัน
ห้าสัมผัสอ่ะห้าสัมผัสอ่ะมันต้องครบ
เออ ใช่อันนั้นนะฮะ
อืม
ก็นี่คือเรื่องไม่ใหญ่แน่นะวิ แต่บอกได้เลยว่า <laughs> อีเจวิไม่ธรรมดาแน่นอน ไม่รู้ว่าจะมีภาคสองภาคต่อหรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ก็ก็ก็พยายามจะไม่ตอบแหละ
นะครับ แหม เห็นพูดมาอย่างนี้ทุกวีค แล้วก็ทักมาตลอด เออ
ไม่บางทีมันก็บอกว่าไม่พี่เป้ต้องเข้าใจว่าคือคือบทจะไม่ได้ใช้งานนะก็คือหยกก็ไม่ใช้งานเลยหยกก็ถือศีลไปเลยแต่บทมันได้ใช้งานนะมันก็ใช้งานอย่างอย่างอีคู่เนี้ยที่มาเราก็ไม่ได้ร้องขอมันก็เสือกมาของมันเอง
อืมอืม เอาเป็นว่าก็ ยังไงก็
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยกไปดูชุดใหม่แล้วกันคืนนี้จบ
ครับ ได้ฮะ ยังโยกประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะ อันนี้ อันนี้คือทำอะไรต่อไหมถึงว่า
นั่งกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะอาบน้ำแล้วก็จะเตรียมตัว
เออ เตรียมตัวไปไหน
เตรียมตัวไปดูชุดใหม่
จริงดิ
จริงๆ
โอ้ยหยก ยอดมนุษย์จริงๆว่ะ อ๋อ เจ็ดประจันบาน เออแต่โอ้
แต่แต่พี่เป้อะ
ครับ
มึงไม่ใช่คนดี
พี่บอกเลย พี่ไม่ใช่คนดี แต่ว่าพี่ก็ไม่เลวไปกว่านี้แล้วหยก เออพี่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 เลวได้เท่านี้แล้ว
สุดยอดมากเลย
เออ เลวเท่านี้ นะครับ
หุยเขินเลยอ่ะเขินจนขนลุกไปหมดแล้ว
<laughs> หยกประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากๆนะ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ